สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเด็กสแกนหุ้นครับ
สวัสดีครับเด็กสแกนหุ้น วันนี้ส่องหุ้นตัวไหนกันครับ
IP ครับ
IP เว้ยบริษัทอะไรครับเนี่ย
อินเตอร์ฟาร์มาครับ
อ๋อครับ ครับเชิญครับ
ก็ตอนนี้ตัวราคาหุ้นอยู่เหนือเส้น ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ และ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดกันแล้วนะครับ ไอ
เริ่มตัดกันแล้วใช่ไหมครับ
ครับเริ่มตัดกันแล้วครับ
ครับ
แล้วก็เริ่มมีสีเขียวๆตรงนี้มาครับ
อืม
แล้ววันนี้ก็เป็น volume buy แล้วก็เข้ามาเยอะอยู่ครับ
ครับ
อาร์ เอส ไอ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ห้าสิบเอ็ดจุดห้าสาม นะครับยัง
ครับ
ยังไม่ overbought ยังไม่ใกล้ด้วยนะครับ
ครับ ยังอีกไกลเลยเนาะ
ครับ
ครับ
ก็คาดว่าน่าจะไปต่อได้อีกครับ
อืม แนวโน้มเป็นยังไงครับ
เป็นขาขึ้นครับ
กลับมาขึ้นแล้วเหรอครับ เห็นลงมาตั้งนานเนี่ยลงมา
ใช่ครับ
โอ้โห ลงมาตั้งกี่วันแล้วเนี่ย ลงมาจากราคา ยี่สิบสาม บาทกว่าลงมาเหลือเท่าไหร่เนี่ย
เหลือ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ครับ ตอนนี้
ครับเออ จะกลับตัวขึ้นแล้วเหรอ
คาดว่าน่าจะกลับตัวขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าดูด้วย
ครับ
indicator ต่างๆครับ
อืม ครับ
วันนี้เด็กสแกนหุ้นขอจบการอ่านส่องเพียงเท่านี้ขอให้พี่ๆโชคดีในการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ